สวัสดีค่ะนักเรียนมาเจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเคยนะคะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เนาะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนในเรื่องของการแยกสารผสมนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าการแยกสารผสมเนี่ยเราจะเรียนอะไรบ้างนะคะ หนึ่งก็คือในเรื่องของสารผสม อย่างที่สองก็คือวิธีการแยกสารผสมนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเรื่องของ การแยกสารผสมนะคะ เรามาทำความรู้จักสารผสมกันก่อนดีกว่าเนาะ ในรอบตัวของเราเนี่ยนักเรียนเนี่ยจะพบสารต่างๆอยู่มากมายนะคะ ไม่ว่าจะมี องค์ประกอบเพียงชนิดเดียว หรือว่าองค์ประกอบหลายๆชนิดเนาะ สำหรับสารที่มีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียวเนี่ย เรามาดูกันนะคะ ที่เราพบเห็นอยู่บ่อยเลย ก็คือน้ำนั่นเอง น้ำเนี่ย มีน้ำเป็นองค์ประกอบเพียงชนิดเดียวนะคะ น้ำที่เราดื่มเข้าไปเนาะ ต่อมาก็คือเกลือ เกลือเนี่ย หรือว่าเกลือแกง มีอะไรเป็นองค์ประกอบคะ เก่งมากค่ะ มีเกลือใช่ไหมคะ ชื่อก็บอกแล้วเนาะว่าเกลือแกง ก็ต้องมีเกลือเป็นองค์ประกอบเพียงชนิดเดียวเช่นเดียวกันนะคะ และสำหรับสารที่มีองค์ประกอบ2ชนิดขึ้นไปนะคะ หรือว่ามีสาร2ชนิดเนี่ยผสมกันนะคะ เราจะเรียกสารนั้นว่า สารผสมนั่นเองค่ะ เราสังเกตได้จากการใช้สายตามองนะคะ ถ้าหากว่าเราเห็นสารเหล่านั้นเนี่ย มองเห็นแล้วเป็นเนื้อเดียวกัน เอาพูดง่ายๆก็คือมองเห็นไปแล้วก็ อ๋อ มันน่าจะมีอยู่แค่อย่างเดียว มองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันดู smooth ไปเลยนะคะ ดู เข้าเนื้อกันไปเลยอะค่ะ เราจะเรียกสารเหล่านั้นว่าสารเนื้อเดียวนะคะ แต่สำหรับสารที่เรามองเห็นแล้ว เอ๊ะ ขึ้นมาเลยนะคะว่ามันจะต้องไม่ใช่มีองค์ประกอบเพียงแค่อย่างเดียว ก็คือมองแล้ว มันสะดุดตานะคะ ว่ามีสาร2ชนิดขึ้นไปอยู่นะคะ เราจะเรียกสารเหล่านั้นว่าสารเนื้อผสมเนาะ สารเนื้อเดียวก็อย่างที่บอกเลยว่ามองเห็นเป็นเนื้อเดียวกัน ส่วนสารเนื้อผสมก็คือมองเห็นว่าไม่ใช่เป็นสารเนื้อเดียวเนาะ มี2ชนิดขึ้นไปผสมอยู่ด้วยกันในนั้นนะคะ นักเรียนอาจจะงงๆ เอ๊ะ เดี๋ยวเนื้อเดียว เดี๋ยวเนื้อผสม ครูพูดอะไรเนี่ย เดี๋ยวครูจัดตารางมาให้นักเรียนลองแยกๆไปพร้อมกับครูนะคะว่าอันไหนเป็นสารเนื้อเดียว อันไหนเป็นสารเนื้อผสมเนาะ มาเริ่มกันเลย นี่คือตารางลักษณะที่มองเห็นและองค์ประกอบสำคัญของสารผสมบางชนิดนะคะ เรามาเริ่มกันที่สารแรกที่ครูยกตัวอย่างให้มา นี่ น้ำเชื่อมนั่นเองนะคะ น้ำเชื่อมนะให้เรามองนะคะ ลักษณะที่นักเรียนมองเห็นน้ำเชื่อมเนี่ยเห็นเป็นยังไงคะ มองเห็นเป็น อ๋อ นักเรียนอาจจะตอบว่าอาจจะเป็นสีใสเป็นน้ำใช่ไหมคะ แล้วมองเห็นอะไรอีก มองเห็นมันเป็นเนื้อเดียวกันหรือว่า ไม่ใช่เป็นเนื้อเดียวกันเป็นสารผสมคะ มองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมคะ ก็คือไม่มีอะไรโดดเด่นขึ้นมาเลย มองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย ก็คือสารเนื้อผสม เอ้ย ขอโทษค่ะ เป็นสารเนื้อเดียวเนาะ จะเป็นสารเนื้อเดียว องค์ประกอบที่สำคัญมีอะไรบ้างก็คือ มีน้ำและน้ำตาลนั่นเองนะคะ ต่อมา สารชนิดต่อมาก็คือ น้ำปลา ครูเอาสติกเกอร์ออกก่อนเนาะ เอายี่ห้อออกก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะ ลักษณะที่นักเรียนมองเห็นเนี่ย มองเห็นน้ำปลาเนี่ย เป็นยังไงคะ มันเป็นสีดำ สีน้ำตาล แล้วแต่คนจะมองเนาะ แต่มันมองแล้วเป็นยังไง เป็นเนื้อเดียวกันเหมือนกันใช่ไหมคะ จึงจัดเป็นสารเนื้อเดียวกันเหมือนกันเนาะ องค์ประกอบสำคัญของน้ำปลา มีอะไรบ้าง บอกครูได้ไหม มีอะไรบ้างเอ่ย มีน้ำ เกลือ ปลา แล้วก็น้ำตาลนั่นเองนะคะ น้ำตาลเอามาทำไมเขาใส่ด้วยเหรอในน้ำปลา เขาใส่เพื่อไม่ให้รสชาติมันเค็มโดดจนเกินไป ให้มันกลมกล่อมนั่นเองนะคะ เอาละมาดูสารชนิดต่อไปกันเลย คือสารอะไรเนาะ ซอสมะเขือเทศนั่นเอง ซอสมะเขือเทศเมื่อนักเรียนบีบออกมาจากขวดแล้วมองเห็นเป็นยังไงคะ อาจจะเป็นสีแดงเข้มสีแดงอ่อน อาจจะเป็นของเหลวอะไรก็ได้เนาะ สิ่งที่เรามองเห็นก็คือมันเป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมคะ ก็จัดเป็นสารเนื้อเดียวอีกเช่นกันค่ะ องค์ประกอบที่สำคัญของมันก็มีส่วนประกอบของมันเลยค่ะ มะเขือเทศ น้ำตาล เกลือ ก็น้ำส้มสายชูนั่นเองค่ะ ผสมกันไปแล้ว ผสม4อย่างนี้เข้าไปแล้ว แล้วเรามองเห็นเป็นเนื้อเดียวกัน ก็จัดสารเหล่านั้นเป็นสารผสมที่เป็นเนื้อเดียวนั่นเองนะคะ ต่อมา นี่คือนมข้นหวาน นักเรียนมองเห็นเป็นยังไง เป็นเนื้อเดียวกันอีกเช่นกันใช่ไหมคะ องค์ประกอบที่สำคัญมีนมผง น้ำตาล แล้วก็ไขมันนั่นเองค่ะ ต่อไป เป็น น้ำพริกกะปิ ใครกินบ้างคะน้ำพริกกะปิเนาะ แวบแรกที่มองเห็นเลยมองเห็นอะไรบ้าง นักเรียนอาจจะตอบว่าเห็นพริกเห็นมะเขือพวงใช่ไหมคะเนี่ยมะเขือพวง เห็นพริกลูกโดดเลย แล้วก็พริกที่ตำแล้วนะคะ เห็นกะปิอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ เรามองเห็นแล้วมันเป็นเนื้อเดียวกันไหม ไม่เนาะ เพราะเราเห็นหลายอย่างออกมาเลย ฉะนั้นมันจึงจัดเป็นสารผสมที่เป็นเนื้อผสมนั่นเองค่ะ เพราะเรามองแล้ว มันไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ องค์ประกอบก็คืออย่างที่นักเรียนบอกไปเลยว่าในนี้เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มีกะปิมะนาว น้ำปลา น้ำตาล พริก มะเขือพวงนะคะ คือ วัตถุดิบในการทำน้ำพริกกะปินั่นเองค่ะ สารชนิดต่อไปก็คือ อะไรเอ่ย น้ำโคลนนะคะอ้าวเรามองน้ำโคลนมองไป เห็นอะไรบ้างคะอาจจะเห็น ดินใช่ไหมคะตกตะกอนอยู่เห็นเศษกิ่งไม้เศษขยะอะไรเหล่านี้เรามองไปแล้วมันเป็นยังไงเนื้อมันเป็นยังไง เนื้อผสมใช่ไหมคะมองแล้วไม่ได้เป็นดูเป็นเนื้อเดียวกันมีหลายสิ่งหลายอย่างผสมอยู่ด้วยกันเนาะเพราะฉะนั้นองค์ประกอบสำคัญของมันที่เรามองเห็นก็คือมีน้ำมีผงดินแล้วก็มีเศษไม้นั่นเองแต่ถ้ากลับกันถ้าเป็นน้ำเฉยๆล่ะน้ำที่เราใช้ดื่มเรามองเห็นเป็นเนื้อเดียวใช่ไหมคะโอเค เพราะฉะนั้นมันจะต่างกันนะคะ ต่อไป จะเป็นอะไรเอ่ยลอดช่องน้ำกะทิเนาะเรามองเห็นเป็นยังไง มีทั้งลอดช่องแล้วก็มีทั้งกะทิเนาะจึงเป็นสารเนื้อผสมนั่นเอง มีน้ำกะทิมีลอดช่องมีน้ำตาลมีเกลือนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะคือให้นักเรียนสังเกตลักษณะของสารแล้วบันทึกข้อมูลลงในตารางให้ถูกต้องครูมีตัวอย่างมาให้ตัวอย่างของครูก็คือทองคำใช่ไหมคะก็คือให้นักเรียนแยกประเภทเป็นสารเนื้อเดียวหรือสารเนื้อผสม โดยแยกโดยจากที่ลักษณะที่นักเรียนมองเห็นด้วยสายตามองเห็นด้วยตาเปล่านั่นเองเนาะมองไปที่ทองคำแล้วมันเป็นสารเนื้อเดียวใช่ไหมคะไม่เห็นว่ามีอะไรมาผสมมันครูก็เลยเขียนว่าลักษณะที่มองเห็นเป็น เนื้อเดียวกันองค์ประกอบที่สำคัญของมันก็คือเป็นแร่ทองคำนั่นเอง มีอยู่5ข้อด้วยกันนะคะให้นักเรียนทำก็คือมีนมน้ำจิ้มไก่ข้าวผัดกุ้งน้ำส้มสายชูแล้วก็ดินนั่นเองค่ะอย่าลืมนะแยกประเภทให้ครูเขียนลักษณะที่มองเห็นแล้วก็องค์ประกอบที่สำคัญด้วยนะคะสำหรับคาบนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะมาเรียนต่อในคาบหน้านะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของอะไรนั้นที่เกี่ยวข้องกับสารผสมเรามา ลองลุ้นกันนะคะว่าคาบหน้าเรียนอะไร คาบนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ